พูดนะครับแหมผมเองนะครับยังกลัวออกเสียงไม่เหมือนนะขอ
ด้วยชุดสมัยรัชกาลที่สี่แล้วก็ชุดไทยทรงดำค่ะ
Okay, ladies and gentlemen, the
เรือนลาวค่ะซึ่งมีลักษณะบ้านเรือนของชาวไทยทรงดำนะคะที่มาจากทททเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
and they have brought their arts and อ่านะครับ
แล้วก็ตามมาด้วยสาวๆไทยทรงดำนะคะ
โอ้โห
มากันหมดตำบลแล้วนะคะตอนนี้อันนี้ก็เป็นในส่วนของขบวนเทิดพระเกียรตินะคะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะหรือว่าในหลวงรัชกาลที่ห้า
น่าจะมากันหมดเอ่อก็เป็น จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ครับรัชกาลที่ห้าของเรา จัดเต็มมากเลยนะครับแหมท่านนายอำเภอนะครับ นี่นะครับ
ทั้งในส่วนของท่านนายอำเภอนะคะหัวหน้าส่วน
ชาราชและความเจริญก้าวหน้าของบ้านเมืองนะครับ ฉะนั้นแล้ววันนี้ขบวนพาเหรดของอำเภอเมือง
จะเป็นประปาไฟฟ้าไปรษณีย์กิจการทางรถไฟหรือแม้แต่กระทั่งการวางรากฐานทางการศึกษาก็มาจากพระองค์ท่านนะคะ
ครับผม
โอ้ยสาวน้อย ความศิวิไลต่างๆทางด้านศิลปวัฒนธรรมนะคะผ่านพ้นในช่วงยุคสงครามนะคะเพื่อศิลปะทองนะคะเอาเกลียวคลื่นท้องทะเลชะอำในจินตนาการนะคะเอามาใส่ไว้ด้านบนของรถนะคะพร้อมทั้งเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ในวรรณคดีนะคะไม่ว่าจะเป็นสิงหะคชปักษาพญานาคนะคะพระเสวตวชิรพาหะนะคะช้างเผือกคู่บารมีของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
ดูแล้วจากสาวๆนะคะอำเภอชะอำนะคะก็เป็นการแสดงอังกะลุงนะคะในสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ
นะครับ
ขบวนเนี่ยเดินมาไกลนะคะกว่าที่จะเข้ามาสู่บริเวณถนนที่เป็นเส้นหน้าเขาวังเขียวนะคะแล้วก็ประดับด้วยพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่เก้าค่ะมีในส่วนของพระพุทธรูปนะคะแล้วก็โบสถ์ค่ะด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะตลอดระยะเวลาเจ็ดสิบปีค่ะที่ทรงครองราชย์ทรงเป็นกษัตริย์ที่ผูกพันใกล้ชิดกับพุทธศาสนาอย่างมากเลยนะคะ
ครับ ถูกต้องแล้วครับ
ก็ถือว่าเป็นก็ดูนะคะที่รายละเอียด